สี่
เวจักไม่เกิดอย่างน้อยนะสาวมองเป็นก็โอเคแล้วรอบแรกอะทำไงได้ เวจักไม่เกิดนักศึกษามาหากันใครที่เวจะเกิดเวจะไม่เกิดแบบเป็นกุศลของเราเวจะเกิดไหม
ไม่
เกิดไหม
เกิด
ไม่เกิดเวจะไม่เกิด เวจะ
ไม่เกิด
เวจะ ออกไปนะเพราะเราต้องการหาคนที่เวจะ
ไม่เกิด
เวจะ
ไม่เกิด ไม่เกิด ไม่เกิด
ไม่เกิด ไม่เกิด ไม่เกิด
ไม่เกิดไม่เกิด ในภูมินี้ไงเพราะว่ามีภูมิมากำกับแล้วเนาะถ้าเป็นบุคคลเกิดนะ ถ้าเป็นบุคคลนะเกิด แต่ถ้าบุคโลมีภูมิมาเนี่ยเป็นเวไม่เกิดแล้ว เวไม่
เกิด
เวจะ
ไม่เกิด
เวจะ
เกิด
จะเกิด เวจะ
ไม่เกิด ไม่เกิด
สัญญาก็จะไม่เกิดใช่ไหมคิดคิดคิดพร้อมกันอ่ะ คิดทีละคนเลยว่าจะเกิดไหม
ไม่เกิด
สัญญาจะเกิดไหม
ไม่เกิด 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 ไม่เกิด
ใครจะเร็วกว่ากัน เอามาตาใครจะเร็วกว่ากัน ใครจะเร็วกว่ากันระหว่างเสียงกับมือ ระหว่างเสียงกับมือ
ใช่
ใช่ ใช่มันใช่ไปแล้วแต่ทีนี้องค์ธรรมอ่ะ นี้ เรารวมอย่างนี้นะคะเราก็รวมพวกที่เป็นฉี่อ่ะได้ไหม อันนี้ฉี่ตรงนี้หนึ่งอะไรนะ สามอันนี้สามเรารวมได้เนี่ยก็เป็นองค์ธรรมของ สันนิฐานบทได้แก่ ติเหตุ
กะปุถุชนหนึ่งผลเสขะบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณสมังคี ของติเหตุกะปฏิสนธิจิต13เจตสิก35กัมมชกลา374
แล้วไหนต่อไหนต่อ พระอรหันต์ในจตุปัญจถูกไหม นี่ก็คือพระอรหันต์ในจตุปัญจแล้วก็ค่อยๆไปได้แล้วใช่ไหมถ้าเราค่อยๆคิดเราก็ได้เราก็หนึ่งคนหนึ่งไปที่เรียนรู้เรื่องก็พระอะไรนะ
พระอรหันตบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปริ นิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าภังคขณสมังคีของติเหตุกะจุติจิต13เจตสิก35กัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับจตุโวการภูมิ4ปัญจโวการภูมิ22เว้นอบายภูมิ4ปัจฉิมภวิกะโดยตรง
นี่คุณอ้อมนักศึกษาต่อไปคุณอ้อมอ้อมกี่ภูมินะเมื่อกี้เนี่ย อ้อมในนี้4 3ในปัญจ25 25เว้นอกนิฏฐา อ้อมในอสัน1เป็น20อ้อมในรูปภูมิเป็น
4
30ภูมิได้ไหม นี่คุณอ้อมนะนี่30ภูมิเป็นไหมตรงนี้ปัญจ25เว้นอกนิฏฐาภูมิเพราะอกนิฏเป็นโดยตรงอย่างเดียว ในอสัน1เป็น26อรูปภูมิ4เป็น
30
ให้นักศึกษาได้แล้วอ่ะดีใจนักศึกษาได้แล้วสงสัยอ่านได้แล้ว เฮ้ยนักศึกษาไม่เป็นไรนักศึกษาก็พยายามแหละบ่อยๆบ่อยๆคุณนะคุณนางปุถุชน
4ผลเสขะบุคคล3ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายใน30ภูมิเว้นอกนิฏฐาภูมิและจะไม่เกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับ30ภูมิเว้นอกนิฏฐาภูมิปัจฉิมภวิกะโดยอ้อม
ท่านรองนมัสการเจ้าค่ะ โอเคชื่อ หมายเลข13 ลบได้ลบ ได้ นัยยะเนี่ยนะเก่งอ่ะเนี่ยนัยยะตรงเนี้ยนักศึกษาคะเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้พูดใช่ไหมในหนังสือหรือหลักสูตรเนี่ยเขาก็หลุดองค์ธรรมตรงนี้ไปนะ ตรงนี้ไม่มี นี่ก็เติมมาเพราะงั้นถ้าสมมติประมาณนี้เขาก็ไม่ออกข้อสอบ เพราะว่าองค์ธรรมไม่ครบไง นี่ก็เป็นอะไรนะสามในอสันของตนว่าอะไรนะสุคติ
เหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิและจะเกิดในอสัญญาสัตตภูมิอีกกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง
กับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง อันนี้องค์ธรรมในหลักสูตรตกไปนะหมายความว่า ก็ไม่ออกข้อสอบโอ้ถ้าออกก็ยากเหมือนกันนะ
เยอะมากอาจารย์
เหมือนกันแต่เราเรียนเป็นปัญญาบาลีก็เป็นสัญญาใช่ไหม สัญญานี่ก็เป็นเวทนา
มี
ฝั่งโน้นนะ
นักศึกษาคะมันจะเหมือนข้างนู้นเลยอะแต่เราก็อย่าทิ้งเลยเนาะรอบแรกก็เป็น 26
อาจารย์สอนเย็นเลย26
ฮะ สอนเย็นได้เลยเหรอใจดีอะ
คนสวยใจร้ายอ่ะ
ใจดีอะนักศึกษาใจดีให้สอนได้
วันนี้ตอนเย็นไม่มีเรียนครับอาจารย์
นึกว่าคนส่งไม่บอก
เหรอ
คนส่งรอดู
ใจดีอะ ใจดีอะ
ไม่น่าบอก
สาม อ๋อ นักศึกษามาเวสัญญาจักไม่เกิดหากัน สัญญาจักไม่เกิด สัญญาจักไม่เกิดนักศึกษาก็ล้าเลยแหละนะ ล้าเลยแหละสัญญาจักไม่เกิดตรงนี้เท่าไหร่เอาบอกคนมาหนึ่งอะไรนะ
หนึ่งสาม
หนึ่งสามตรงนี้เท่าไหร่นะ
สี่สาม หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสาม
หนึ่ง สาม
หนึ่ง
สัญญาจักไม่เกิดใช่ไหม
ไม่เกิด
สัญญาจักไม่
ไม่เกิด
อันนี้จักไม่เกิดอีกเลยอันนี้จักไม่เกิดซ้ำภูมิเดิมสัญญาจักไม่เกิดสัญญาจัก
ไม่เกิด
สัญญาจัก
ไม่เกิด
ไม่เกิดไม่เกิดไม่มีในภูมินี้เพราะมีภูมิมาบังคับไงสัญญาจักไม่เกิดไม่เกิด ไม่เกิดไม่เกิดเวก็ไม่เกิดใช่ไหมคะ ไม่เกิดเพราะอะไรนะ
เพราะไม่มี
ไม่จากไม่เกิดแล้วเกิดชาติสุดท้ายแล้วนะ อันนี้สัญญาไม่เกิดเพราะไม่มีในภูมินี้เนาะ ก็วิสัชนาว่า
อามันตา
โอ้เรียนเร็วมากเลยนะปกติ ของธรรมเยอะเนาะ อามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิษฐานบทนักศึกษาคะมาลองดูเนาะเผื่อไม่ทันรอบแรกรอบนี้แหละรอบแรกไม่ทันนั่งง่วงนอนแต่รอบนี้ทันละทันละ อันนี้ก็เนี่ยนักศึกษาคะ13 13ใช่ไหมทันเลยนะ ไม่ง่วงคนเดียวหรอกมีคนอื่นง่วงด้วยแต่อยู่ใกล้ๆมีแค่เดียวคนเดียว มีคนอื่นง่วงด้วย13อ่ะสิเหตุกาปุถุชน
หนึ่งผลเสกขบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณสมังคีของติ เหตุกะปฏิสนธิจิต13เจตสิก35กัมมชกลาป374
ไปไหนมาไหนต่อ
พระอรหันต์
หนีพระอรหันตา
บุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าภังคขณสมังคีของติเหตุกะจุติจิต13เจตสิก35กัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับจตุโวการภูมิ4ปัญจโวการภูมิ22เว้นอบายภูมิ4ปัจฉิมภวิกะโดยตรง
ต่อไปคุณอ้อม อ้อมในนี้อ่านนักศึกษาคะถ้าจำได้ก็เก่งมากเลย อ้อมในนี้ภูมิกี่ภูมินะ25
เว้นอกนิฏฐาภูมิ
อ้อมในนี้อีกหนึ่งเป็น 20 อ้อมนี้อีก
1 26 4 30
ไปเลยค่ะปุถุชน
ปุถุชน4ผลเสขะบุคคล3ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายใน30ภูมิเว้นอกนิฏฐาภูมิและจะไม่เกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับ30ภูมิเว้นอกนิฏฐาภูมิปัจฉิมภวิกะโดยอ้อม
ใครไปนะ
สุคติเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิและจะเกิดในอสัญญาสัตตภูมิอีกกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง องค์ธรรมของสังสยบทเหมือนกัน
ชีตรงจะเกิดหรือไม่เกิด ไม่เกิด ลูกก็ไม่เกิด นางก็ไม่เกิด ถ้าคุณอ้อม ก็เหมือนกันใช่ไหม ลูกก็ไม่เกิด นางก็ไม่เกิด ลูกแล้วก็นางนะจ๊ะคะปัจฉิมะเนี่ยเนาะ ปัจฉิมะเนี่ยไม่เกิดทั้งลูกทั้งนางอนาคตนะ คุณอ้อมก็ไม่เกิดซ้ำภูมิ ถ้าซ้ำในปัญจ21 21เว้น5ถ้าซ้ำในปัญจ21เว้น5อะไรจะเกิดได้บ้าง ลูกจะ ถ้าซ้ำในอสัญญสัตตภูมิหนึ่ง
จะไม่เกิด
นะซ้ำในอสันแล้วนะ ซ้ำในอสันแล้วนะ ซ้ำในอสัน
รูป
รูปเกิดไหม
เกิด
นาม
ไม่เกิด
ถ้าซ้ำในอรูปภูมิสี่
รูปจะไม่เกิดนามจะเกิด
ได้ไหมในนักศึกษาเราเนี่ยเราเข้าใจประมาณเนี้ยไปเบื้องต้น อันนี้ถ้าอุปาทวาระยากไหม ยากตรงองค์ธรรมหน่อยนึงเนาะเรายังไม่ค่อยคุ้นพระบาลีใช่ไหมรูปจาก
ไม่เกิดนามจะเกิด
แต่ พรุ่งนี้นี่เรา